ปิดเครื่อง
แล้วก็ให้ยืมมา ให้ยืมมันทดลองโปรเจกต์นั่นแหละตอนแรกอะ ตอนแรกก็ไม่นึกหรอกว่าแกให้ยืมอ่ะ ไปขอไอ้เข้าไปคุยกับโปรเจกต์แกไงแบบว่า
ตอนนี้แค่หมุนได้อย่างเดียว
แล้วบ่นบ่นแล้วบ่นบ่นกันว่า อยากได้ scope ไอ้อยากได้แรงจ่ายอะไรเงี้ยแรงจ่ายไม่พอเอ้ายกไปสิ
อืม เอาแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราอยากจะประดิษฐ์วงจรขึ้นมาวงจรไฟวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนับหลอดไฟเราไม่มีแรงจ่ายแล้วเราจะรู้ไงวงจรเราสร้างมามันใช้ได้
ก็ต้องหาแรงจ่ายอ่ะวันแรงจ่ายอ่ะ ทำอย่างเงี้ยทำเองได้ไอสามารถทำเองได้ง่ายๆ12 โวลต์อะไรเงี้ยแอมป์ต่ำ
แล้วนี่เท่าไหร่
บอลปิดหน่อย
ๆแต่เนี่ยมัน 36 โวลต์
เนาะ
เออแล้วก็แอมป์สูง
แล้วถ้า12โวลต์นี่แพงไหม
แล้วก็มันมีระบบรักษาระดับแรงดันอะไรเงี้ย
อ๋อพวกนี้เครื่องไม่มี
12 โวลต์500ก็ทำได้แล้ววัน ปัด
ถ้าซื้อ500หรือว่าทำเอง500
ไอ้ทำเอง500ไม่ถึงด้วยซ้ำ200-300ก็ทำได้แล้ว
อืม
มีหม้อแปลงตัวหนึ่งปิด rectify